เสริมความรู้ คัดลอกและวางใน Windows Movie Maker ได้นะครับ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ วันนี้พอดีมีเพื่อนของเราต้องขอเอ่ยนามนะครับ ต้องขอขอบคุณมาก ๆ กับคุณหนึ่งกลิ่นมนทา บอกว่าเรียนรู้การใช้งาน Windows Movie Maker แหมจะเป็น Windows Move อ้าวไม่ Move Windows Movie Maker กับผมนายหมอคอมไปนะครับ แต่ว่าเขาบอกเขาเสริมความรู้ให้เพราะว่าเขาเจอทิปเทคนิคที่น่าสนใจของ Windows Movie Maker อ่ะโอเค ผม Windows M มาที่ Desktop
Desktop Microsoft
แล้วก็กดตัว M หา
M Movie Maker 35
Movie Maker หรือ shortcut หรือทางลัดที่คุณสร้างไว้นะครับ กด Enter ปั๊บ
My Movie Movie Maker Window Window Unknown
นี่ครับ ปกติเราก็ต้องแท็บมาที่ปุ่ม
Click here to browse for video.
Click here to browse video or photo นะครับ แต่บางคนบอกว่า เอ๊ะ คือใช้ในส่วนของตรงเนี้ย ถ้าผม space bar เข้าไป
Space Add video and photo dialog file name colon file name colon
คือจะ import จะหรือไม่ก็จะ add photo วิดีโอทำตรงเนี้ย คือเรา shift tab ไป แล้วหาโฟลเดอร์หรือหาอะไรไม่คุ้นเนาะ จริงๆ อ่ะ ผม escape ไป
My Movie Movie Make Desktop Movie Make
เอาใหม่นะเอาใหม่ เบื้องต้นให้ไปหาโฟลเดอร์ที่มีตัวต้นฉบับวิดีโอก่อน เดี๋ยวผมหาใน
DP Net DPC
This PC แล้วก็หาในวิดีโอ
DPC V Video
แล้วก็โฟ
B Blind Family I F V
ลเดอร์นี้ แล้วผมก็เอา
มอคอมรีวิเวอร์มอคอมรีวิเวอร์นิว
เนี่ย
.mp4 มอคอมรีวิเวอร์ .mp4
หมอคอมรีวิวเวอร์เอา 2 อันเลยแล้วกัน
มอคอมรีวิเวอร์นิว .mp4 ราว 1คอลัม1
หมอคอมรีวิวเวอร์ new แล้วก็Control
1 of 5
ค้างไว้แล้วเลื่อนลูกศรขวา
มอคอมรีวิเวอร์ .mp4 not selected ราว1 คอลัม2 2 of 5
อยากจะได้ไฟล์ต่อไฟล์ไหนก็ space bar ไป
Space selected
เขาก็จะ Copy ไว้ 2 ไฟล์แล้วนะ คุณจะไฟล์เดียวก็ได้ 2 ไฟล์ก็ได้ 3 ไฟล์ก็ได้นะครับ แล้วกด Ctrl C Copy
Copy
ใช้ Copy ได้เลยครับทีเนี้ยคืออยู่ที่ไฟล์วิดีโอแล้วกด Ctrl C Copy แล้วเสร็จแล้วคุณก็มาเปิด
Desktop
Movie Maker
M Media Human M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 icro M Movie Maker 3
Windows M มาที่ Desktop เจอ Movie Maker แล้ว Enter เข้าไปปั๊บ
My Movie Movie Maker Window Window Unknown
แล้ว อยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนเลย Ctrl V
Window ทางไดมอคอมรีมอคอมรีวิเวอร์ .mp4 5
วางได้เลย วางไฟล์วิดีโอได้เลย ตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้มีผมสองไฟล์วิดีโอนะ ลูกศรขวา
มอคอมรีวิเวอร์นิว .mp4 6 colon 0 มอคอมรีวิเวอร์
นะครับ ลูกศรซ้าย
.mp4 5 colon
คุณจะไปก๊อปมาวางต่อมาแทรกอะไรใช้ก๊อปวางได้เลย อย่างเช่นผมจะก๊อป
Blind Family Title เสพสื่อใหม่ .mp4 เรา
title เสพสื่อใหม่เนี่ยผม alternate tab กลับมาที่โฟลเดอ ร์
Blind Family Tab
โฟลเดอร์ที่อยู่อีกหน้าต่างหนึ่งนะเนี่ย
My Move Blind Family Tab
แล้วผมอยู่ที่ไฟล์วิดีโอตัวต่อมา
มอ Title เสพสื่อใหม่ .mp4 เรา1 คอลัม3 3
title เสพสื่อใหม่เนี่ยผมกด Ctrl C Copy แล้ว
Copy
alternate tab กลับไปที่ Movie Maker
My Movie Movie
แล้วคราวนี้ลองเนี่ยครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา
มอคอมรีวิเวอร์นิว .mp4 6 colon
อยากให้มาแทรกกลางก็เลื่อนมาที่ตัวแรก
มอคอมรีวิเวอร์ m
แล้วก็ Ctrl V วางเลยเน่ยมาแล้วเนี่ย
Title เสพสื่อใหีม่ .mp4 7มอคอมรีวิเวอร์
ลองเล่นลองเล่นดู Space Bar
Title เสพสื่อใหม่
เขาก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
Space
แต่ว่ายังไม่หนำใจเดี๋ยวผมขอ alternate tab ปิดหน้าต่างของไฟล์วิดีโอ
Blind Family Tab
แล้ว alternate F4 ปิดหน้าต่างนี้ก่อน
My Movie
เขาบอกว่าไปเปิดคุณหนึ่งบอกว่านะครับไปหาโฟลเดอร์ที่มีไฟล์เอฟเฟกต์เสียง
Desktop DPC Network DPC 1
DPC Enter เข้าไปปุ๊บ
File Explorer DP
แล้วก็ผมอยู่ในได C ได D ได E ได E
บอยคาวงเล็บ
ได cloud ผมแล้วก็โฟลเดอ
Icon Radio
ร์แล้วก็
Icon V F F 2 off Icon V on
เอฟเฟก อย่างนี้อย่างนี้ อย่างเช่นผมอยากจะเอา
ที่นี่01 dot 747 off 9
ทินนี่ ผมรู้ว่าทินนี่มันเป็นเสียงยังไงเนี่ย ก็หาไฟล์ .web .mp3 ทั่ว ๆ ไปเลย ตรงเนี้ยกด Ctrl C Copy เหมือนกันครับ
Copy
แล้วก็ Alternate Tab กลับมาที่ Movie Maker นะ ครับ
My move My move V move
แล้วอยากจะแทรกตรงไหนก็ play ไป อย่างเช่นผม
มอคอมรีวิเวอร์นิว dot ไตต้นเสพสื่อใหม่
เอาตรง title เสพสื่อนะ หรือเอาตั้งแต่ต้น
มอคอมรีวิเวอร์ dot
หมอคอม Reviewer อ่ะ Space Bar play ไปแล้วอยากจะให้แทรกตรงไหนก็ Space Bar หยุด
Space
Space Bar ปุ๊บ
Space
อยากให้แทรกตรงนี้ก็ Ctrl V เลย
ที่นี่01 dot
วางแล้ว คราวนี้ Home
มอคอมรีวิเวอร์
ลอง play ครับ ลอง play Enter น่ะ
Space
ดืดมาเลย อย่างเงี้ย อ่ะ ลองแทรกอีกสักเอฟเฟกหนึ่ง
F F F I
Alternate Tab มาที่โฟลเดอร์เอฟเฟกของผมนะครับ แล้วก็เลื่อนหาเอาไหนดี เอาตัวนี้แล้วกัน
ที่นี่ที่นี่ที่ในคิม .mp3 8 4 off 9 4
ทีไนคิงทีไนคิงตัวนี้ ดังปิ้ง อย่างเงี้ย ผมกด Ctrl C Copy เหมือนกันแล้ว
Copy
Alternate Tab กลับมาที่ Movie Maker
My Move V
แล้วคราวนี้อยากจะแทรกตรงไหน play ไป
Space Title เสพสื่อใหม่
เอาตรงนี้ตรงนี้
Space
ตรงนี้ Ctrl V เลยครับ วางเลย เอาวาง เอาดื้อๆ Ctrl แล้ว V Victor เนี่ยครับ
ที่ในคิม .mp
แล้วคราวนี้ Home หมดเลย
มอคอมรีวิเวอร์ .m
แล้ว play ใหม่ นี่เอฟเฟกอันที่หนึ่งมาแล้ว
Title เสพสื่อใหม่
น่าเอฟเฟกอันที่สองเป้งลงไปตรงนี้ด้วยนะครับ
Space
ก็เป็นเทคนิคที่คุณหนึ่งกลิ่นมนทานำมาโทรมาบอกผมในบริการหมอคอมนะครับ คุณสามารถโทรมาแนะนำผมได้ เพื่อให้ผมเพิ่มพูนความรู้ แล้วก็ผมรู้อะไร ผมก็จะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในสื่อการเรียนรู้แบบนี้เพิ่มเติมไปด้วย เพราะว่านอกจากคำสั่งที่เราเรียนรู้กันไปทุกบทเรียนแล้ว อันนี้ก็เป็นเทคนิคเพิ่มเติม ใครมีเทคนิคพิเศษอะไร โทรมาบอกได้ แล้วถ้าผมสามารถช่วยเผยแพร่ได้ ผมจะทำสื่ออย่างนี้ทันทีนะครับ ก็ Copy วางเพียงแค่คุณเปิด
F F F I
โฟลเดอร์อะไรทิ้งไว้แล้ว Alternate Tab Copy แล้วก็ Alternate Tab กลับมาที่
My Movie
แล้วก็เลือกว่าตำแหน่งที่จะวางก็ Space เป็นการ mark ว่าจะวางตรงไหน แล้ว Ctrl V เอาดื้อๆอย่างนั้นได้เลยนะครับ ง่ายมากเลย โอ้โห ตัดต่อวิดีโอก็จะง่ายมากขึ้น หรือนี่ลองดูครับชอบแบบไหนทำแบบนั้นมีทางเลือกให้เลือกมากกว่าหนึ่งความรู้ดีๆจาก 1414 Plus นะครับผมก็ใครมีความรู้ดีๆนำมาฝากกันได้ในทุกๆช่องทาง แต่ว่าถ้าอยากสนทนาโดยตรงก็จันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ ก็ที่สายด่วนหมายเลข 1414 เมนูหลักกด 9 และกด 1 นะครับ อ่ะ ไปดีกว่าครับ วันนี้ขอบคุณที่มาแบ่งปันกันครับกับคุณหนึ่งกลิ่นมนทานะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม